การใช้งานอินเทอร์เน็ตเป็นเรื่องง่ายเพียงปลายนิ้ว รอบตัวที่เต็มไปด้วยสัญญาณเครือข่ายไร้สาย และโลกออนไลน์ที่ใครๆ สามารถเข้าถึงได้ ทั้งหมดได้ส่งผลต่อยอดผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ซึ่งนับวันดูเหมือนว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จะไม่เป็นปัญหาอะไรเลย หากไม่มีการเข้าไปรุกล้ำ แอบเข้าระบบข้อมูลของผู้อื่น ข่าวอาชญากรรมทางไซเบอร์ก็เกิดขึ้นแทบทุกวันตามที่เห็นในสื่อต่างๆ สร้างความเสียหายตั้งแต่ระดับบุคคลจนถึงระดับประเทศ อีกทั้งพรบคอมพิวเตอร์ยังกำหนดไว้ว่าทุกหน่วยงานต้องมีอุปกรณ์ในการจัดการ และจัดเก็บข้อมูลจราจรคอมพิวเตอร์ หรือ log เอาไว้ไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วัน จะดีกว่าไหม หากคุณสามารถป้องกันตัวเองจากปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากกฎหมายคอมพิวเตอร์ และอาชญากรรมทางไซเบอร์ ด้วย SRAN ผลิตภัณฑ์ที่จะสร้างความปลอดภัย แก่ข้อมูลอย่างครบวงจร เปรียบเสมือนกล้องวงจรปิดทางไซเบอร์ ด้วยความสามารถจัดเก็บบันทึกข้อมูลที่ผ่านระบบทั้งจากภายในสู่ภายนอก หรือภายนอกสู่ภายใน และลักษณะการใช้งานในระบบส่วนต่างๆ ทั้งยังเป็นนวัตกรรมด้าน Cyber Security ตัวแรกของประเทศไทย ที่ได้ขึ้นบัญชีรายชื่อของกรมบัญชีกลางอีกด้วย SRAN สามารถตรวจจับข้อมูลแบบปกติและไม่ปกติ เพื่อนำมาเปรียบเทียบเหตุการณ์ที่คาดว่าข้อมูลจะได้รับความเสียหาย ซึ่งวิธีการนี้จะตรวจจับไปถึงพฤติกรรมการใช้งานของผู้ใช้ ว่ามีความเสี่ยงเข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรบ้าง ทันทีที่พบเห็นการใช้งานที่ไม่เหมาะสม จะมีการแจ้งเตือนมาในทันที ดังนั้นแล้วทำให้ผู้ดูแลระบบสามารถป้องกันภัย ก่อนที่จะเกิดเหตุร้ายจนไปถึงขั้นเป็นคดีความได้ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ข้อมูลในระบบได้รับความเสียหายแล้ว ก็วางใจได้เลย เพราะเราคือกล้องวงจรปิดทางไซเบอร์ ที่รักษาความปลอดภัยในทุกเวลา SRAN ยังสามารถสืบหาที่มาที่ไปของความเสียหายของข้อมูลได้อย่างละเอียด จนไปถึงขั้นเริ่มต้นการก่อเหตุ ซึ่งทำให้การค้นหาผู้กระทำความผิดเป็นไปอย่างง่ายดาย นอกจากการตรวจจับข้อมูลแปลกปลอมแล้ว SRAN ยังสามารถประเมินความเสี่ยงต่างๆ ที่เห็นว่าเป็นความอ่อนแอ และมีช่องโหว่ของเครื่องคอมพิวเตอร์การใช้งานในระบบทำให้ผู้ดูแลรีบแก้ไขและป้องกันได้อย่างทันท่วงที อีกทั้ง SRAN ยังมีการดีไซน์ Log Security Monitoring ที่เป็นอิสระติดตั้งง่าย และง่ายต่อการใช้งาน ไม่ต้องเชื่อมระบบให้ยุ่งยากเหมือนเจ้าอื่น รองรับการทำ Security Operation Center หรือ เอส โอ ซี ในอนาคต มากไปกว่านั้น SRAN ยังมีผลิตภัณฑ์หลากหลายรูปแบบตามความเหมาะสมในการใช้งานหรือขนาดองค์กรของคุณ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดของ SRAN ผลิตภัณฑ์ที่รักษาความปลอดภัยข้อมูลสารสนเทศ จากประสบการณ์มากกว่าทศวรรษทำให้เราได้รับความไว้วางใจจากมากกว่า ห้าร้อย บริษัทชั้นนำ ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ ทั้งหน่วยงานภาครัฐบาลและภาคเอกชน จึงมั่นใจได้เลยว่า ปลอดภัยและคุ้มค่าต่อการลงทุนแน่นอน ปกป้องข้อมูลระบบด้วยความปลอดภัยที่คุณจัดการได้กับ SRAN